There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว คู่หูเอเลนและก็รีวายนะครับผม ใน collabo Attack on Titan หรือว่าผ่าพิภพไททันเองนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับในคลิปปั้นรีวายแม็กนะครับผมก็จะมารีวิวในคลิปนี้เลยนะ ว่าคู่หูเอเลนรีวายเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนใน PVP นะครับผม ก็ผมก็จะมาเอามาเล่นกับ combo ตัดแร่เลยนะ เพราะว่าผมมี combo ตัดแร่ก็คือบราวน์อัลตร้าแบ็กมูนวงราชดุริยางค์นะครับผมบอสเกมจระเข้ชั่วร้ายนะครับผม แล้วก็มีตัวเสริมทีมอย่างโคนี่อามาดาวินชีช็อตกันนะครับมูนหมอดูกับเจสสิก้าเอเจนต์แดง หรือว่ามูนฮอกกี้นะครับผมก็จะสลับทีมกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูเอเลนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเอเลนเนี่ยเป็นสายพลังนะครับธาตุไม้นะครับ ความเร็วในการโจมตีเนี่ยปกตินะครับ ความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยเร็วเนาะ ส่วน skill ที่1นะครับผมก็สร้าง barrier หรือว่าอมตะครับผม3วิแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตเนาะก็เอเลนกับรีวายเนี่ยโดนตัวเกมปรับให้ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่คนเรียกร้องมาแบบว่า โอ้โห ตัว collabo ดังๆ มาแบบ skill ทำไมมันถึงแย่ขนาดนี้ก็เลยทำให้ตัวเกมทางเกมเนี่ยปรับนะครับผมให้ดีขึ้นเนาะผมก็ลืมไปแล้วละว่ามันปรับอะไรบ้างนะครับ น่าจะเอเลนเนี่ยน่าจะปรับ skill ที่2เอ้ย skill ที่1นะครับส่วนรีวายเนี่ยน่าจะปรับใน skill ที่2นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม โอเค อันนี้ก็เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็สร้าง barrier เนาะ skill นี้เนี่ยกว้าง 300 จุดนะครับผม skill ที่2นะครับผมยกเลิกอมตะ damage 24 เท่านะครับผมในร่าง ultra แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักเนี่ย 5 วินาทีเลยนะ แล้วก็สลับตำแหน่งกับศัตรูเนี่ยนะครับผมคือแบบดีมากนะครับผมในร่าง hyper เนี่ย damage 30 เท่านะครับทำให้ศัตรูชะงักเนี่ยลดลง 4 วินาทีเนาะก็ skill นี้เนี่ยกว้าง 150 จุดนะครับ น่าจะปรับหรือเปล่าเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหมือนมันจะปรับให้ระยะ skill กว้างขึ้นนะครับ ใน skill ที่2นะครับผมอ่ะ skill นี้มันเป็น skill ที่ดีมากๆครับ ผมใช้ตลอดนะครับ ตัวเนี้ย PVP เนี่ยตำนานก็ยังต้องใช้นะครับ คือเอาไว้ใช้ในเกมเล่นเองครับ คือมันป่วนดีมากสำหรับเอเลนเยเกอร์นะ โอเคเอเลนเยเกอร์เนี่ยมีความสามารถ Ranger ธรรมดาเนี่ยก็คือความสามารถกลุ่มนะครับ ก็พลังโจมตีนะครับ ส่วนความสามารถ hyper เนี่ยเป็นพลีชีพนะครับผมก็ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับเขามีคนแต่ใช้แบบในก็มีคนใช้แค่ร่าง ultra นะครับ ส่วนหนึ่งก็มีใช้ ultra ส่วนหนึ่งก็มีใช้ร่าง hyper ครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะใช้แค่ร่าง ultra นะครับ เพราะว่าเน้นปล่อยตัวเน้นไปป่วนเนาะ skill พีชีพก็ดีอยู่หรอกแต่ว่ามันยังไงนี่ล่ะคนไม่ค่อยนิยมใช้นะครับโอเคสำหรับรีวายเนี่ยก็เป็นสายว่องไวนะครับธาตุไฟนะครับผม เป็นความเร็วในการโจมตีเนี่ยเร็วมากนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเร็วเนาะ skill ที่1เนี่ยเป็น ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ 30% นะครับ damage 24 เท่าแล้วก็โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ skill นี้เสียดายอย่างเดียวคือไม่มียกเลิกอมตะของศัตรูนะครับเสียดายมาก skill นี้เนี่ยกว้าง 320 จุดนะครับผมมองว่านะ skill นี้เนี่ยมันแม่นนะครับผมมันแม่นผมรู้สึกได้เลยว่ามันแม่นมากนะครับผมแต่ก็เสียดายที่ไม่มียกเลิกอมตะนะครับโอเค skill ที่2เนี่ย ยกเลิกอมตะนะครับขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องแล้วก็ damage 4 เท่าเป็นพิษนะครับผมในร่าง hyper ในร่าง hyper ultra นะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ในร่าง hyper เนี่ย damage พิษ6เท่าเนาะแล้วก็ระยะ ในการแบบระยะเขาเรียกว่าอะไรอะ พวกระยะ skill แบบว่าพวก buff อะไรต่างๆที่เอาไปป่วนศัตรูเนี่ยก็ลดลงนะครับผมโอเค แล้วก็มีความสามารถกลุ่มก็คือพลังโจมตีนะครับผมความสามารถ hyper เนี่ยเป็นต้านการทักษะไม้นะครับผม skill ที่2เนี่ยกว้าง 380 จุดเลยนะถือว่ากว้างมากเลยนะครับ ก็เอาไว้ทำ damage พิษแล้วก็ยกเลิกอมตะเนาะ ยกเลิกตั้ง4วินาทีเนี่ยนะครับผม อ่ะผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้เลยนะครับผมคือผมก็ว่าจะใส่กางเกงชั้นเยี่ยมเร็วดาบใส่ให้รีวายแล้วก็จะเอาดาบใบมีดเหล็กกล้าเนี่ยใส่ให้รีวายครับแต่ว่า พอจริงๆก็ใส่เกียร์ฟรีก็ได้ครับผมค่อยไปเน้นให้มันแบบว่ายืนแบบปล่อยตัวเร็วๆอะไรประมาณนี้เน้นปล่อยตัวของมันเนาะ ก็เลยแบบว่าไม่เปลี่ยนดีกว่าก็ใส่เกียร์ฟรีอย่างเช่นธนูโล่เข็มขัดหลบ skill นะครับผมประมาณนี้ส่วนในเลนเนี่ยก็ใช้ไม้คาถามูเสร็จคริสต์มาสกางเกงชั้นเยี่ยมเร็วนาดและก็กระดิ่งทองคริสต์มาสนะครับผมประมาณนี้เลย แล้วก็เกียร์ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ combo ตัดแร่เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลองที่ stage หลักดีกว่านะครับ stage หลักเนี่ยผมจะไปทดสอบที่ด่าน400 400เท่าไหร่ดี408แล้วกันนะครับ มา เอาทีมที่1ไปเลยนะครับผมมี buff แค่2ตัวก็คือรีวายกับเอเลนเยเกอร์นะไม่มีตัวอื่นมาเสริมนะครับผมโอเค มาครับเอเลนรีวายนี่เอเลน buff หน้าป้อมนะครับ skill ที่1นะครับผม รีวาย skill ที่1นี่โอ้โหถือว่าแรงมากเลยนะปึ๊บนี่ skill ที่2คือรีวายนะครับ skill ที่2ของโอ้นี่โอ้โห คุณผู้ชม โหเอ้ยมันอย่าบอกนะว่ามันระยะข้ามมันไกลมากกว่า150จุดอะเฮ้ย ก้าวไกลมากเอเลนเยเกอร์นะครับอุ้ย2ตัวก็ไหวเลยเนี่ย อุ้ยรีวายทำไมถึกจังเลยนะครับขอดูรีวายหน่อยรีวายกี่ทีถึงตายรีวายยังไม่ตายนะครับคุณผู้ชมแต่เอเลนไปป่วนนะแล้วอ่ะเอเลนไปป่วนแล้วคุณผู้ชม เอาว่ะเฮ้ยสุดยอดโอเคปล่อยไปเลยครับผมปล่อยไปเลย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทำไมผมรู้สึกว่ารีวายมันแบบหลบ skill ดีแล้วก็ มันก็ยืนนานอยู่นะแต่เอเลนอะดีมากครับหุยช็อตแรกเมื่อกี้มันข้ามไปเยอะมากครับคุณผู้ชมเยอะจริงๆอ่ะโอ้ผมตะลึงเลยเมื่อกี้นะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับ damage รีวายคือจัดจ้านมากนะครับผม จัดจ้านจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นที่ PVP ดีกว่านะคือผมก็เพิ่งมาทดสอบจริงๆแหละจริงๆแบบทดสอบจริงๆจังก็คลิปนี่แหละครับโอเคเดี๋ยวเรามาเอารีวายเนี่ยไปฟันไทกาดกับแซนกีฟนะครับแล้วก็เอาเอเลนเยเกอร์เนี่ยไปข้ามพวกคิริวอะไรประมาณนี้แล้วกันเนาะ มา เอเลนเนี่ยมันข้ามได้ทุกท่านะเพียงแต่ว่า skill มันจะติดหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับโอเคผมไม่เอาผู้พิทักษ์ไปดีกว่าเพราะว่า มันขวางหน้าคือมันขวางนะครับโอเคมาครับผม ปล่อยตัวตามจริงนะผมก็จัดรีวายไว้ทีมที่2นะครับ โอเคก๊อปมาเราไม่ใช่ผมรีวายตายหรือเปล่ารีวายตายนะครับผมโอเคน่าจะโดนลูเลียสกับดาวินชีเนาะเอเลนเจเกอร์ยังไม่ตายนะครับยังอยู่ข้างหน้าอยู่ส่วนรีวายก็ยังไม่เห็นปล่อยมาอีกทีผมจะเน้นปล่อยรีวายแล้วกันนะครับเอเลนเจเกอร์มันก็ถึกดีอยู่ รีวายก็ยืนใกล้ๆกับพวกเรียวนะครับผมเรียวหมอดูใกล้ๆกับหมอดูน่าใช่ โอเคเอเลนเจเกอร์ข้ามไปแล้วนะครับผมเอเลนเจเกอร์ข้ามไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไปป่วนศัตรูแผงหลังของศัตรูได้ดีมากๆครับบางครั้งก็ป่วนทีมตัวเองด้วยนะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเล่นมาใน ID นี้เนี่ยมันป่วนเป็นทีมป่วนศัตรูมากกว่านะครับเพราะว่า ตัวผมเนี่ยมันเป็นสายพลังไงสายพลัง5ตัวแล้วก็พวกว่องไวไหวพริบอะไรแบบนี้ก็น้อยนะครับมันก็เลยแบบว่าถึกๆแบบถึกๆไปเลยอ่ะผมเน้นทาง combo กับป่วนนะครับใน ID นี้ เนี่ยเห็นไหมครับรีวายอ่ะถ้าเกิดว่าเป็น damage สะสมบอกไว้เลยว่าหยุดไม่อยู่จริงๆ เอเลนเจเกอร์ buff หน้าป้อมครับคือข้อดีของเอเลนเจเกอร์อ่ะมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่านะครับมันก็เพิ่งมาใหม่ๆนะครับประมาณ1ปีได้หรือเปล่าหรืออาจจะยังไม่ถึง1ปีครับมันก็เลยยังไม่ค่อยเดิน nerf แล้วก็มันก็ buff หน้าป้อมดีๆมากๆเลยโอเคคูณ2นะครับผม buff หน้าป้อมไม่ค่อยห่างเท่าไหร่ นี่ครับรีวายยืนใกล้ๆกับ ดาวินชีกับชักกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ทีมต่อไปดีกว่านะ ซากุระโอ้บอสจระเข้โอเคครับผมคุณผู้ชมทีมนี้ผมจะสู้ไม่ไหวเพราะว่ามีโยมิ แม็กนะครับผมกับดาวินชีนะครับผมหลีกเลี่ยงกับปะทะดีกว่าอ่ะเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่า damage ธาตุไม้ damage ธาตุไม้ของเอเลนเจเกอร์เนี่ยมันจะสามารถข้าม damage ธาตุน้ำของฝั่งศัตรูได้ดีแค่ไหนนะครับคือผมคัดทีมมาโดยเฉพาะเพื่อเอเลนเจเกอร์เลยเนี่ย เอเลนจะข้ามได้ดีแค่ไหนขอดูหน่อยสิเปี้ยงโอ้ยโอ้โห สุดยอดคุณผู้ชมคือถ้าเอเลนเจเกอร์อ่ะไปเจอทีมที่แบบแพ้ทางของมันนะครับมันจะข้ามได้ดีมากๆครับผมส่วนรีวายก็ซวยๆไปหน่อยเหอะนะครับเพราะว่ารีวายคงซวยอ่ะเพราะว่า เอเลนเป็น damage ธาตุไม้ครับผมรีวายเป็น damage ธาตุไฟถ้าเกิดว่าเอเลนไปเจอ damage ธาตุน้ำเนี่ยจะได้เปรียบส่วนรีวายถ้าไปเจอ damage ธาตุน้ำเนี่ยมันจะเสียเปรียบครับแต่ถ้าเกิดว่ารีวายเนี่ยไปเจอ damage ธาตุไม้นะครับผมมันก็จะได้เปรียบเพราะว่ามันตัวชนะทางแต่ถ้าเกิดว่าเอเลนเยเกอร์ไปเจอ damage ธาตุไฟอ่ะมันก็จะแพ้ทางครับผม <laughs> มันก็จะสลับกันไปเนาะผมหวังว่าจะอธิบายถูกนะครับผม <laughs> โอเค เรียบร้อยครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวทดสอบอีกรอบแล้วกันนะครับอุ้ยทีมนี้ ข้ามตัวไหนได้บ้างเนี่ยบาวไฟอ่ะเดี๋ยวลองข้ามกับบาวไฟดูนะครับมา ทดสอบกันเลยนะครับผมทดสอบแบบ เป็นจริงเป็นจังเลยอ่ะนะครับมา คือผมก็ให้คุณผู้ชมสังเกตด้วยนะก็ช่วยกันสังเกตนะครับคือผมก็กด auto ไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเห็นไหมครับ รีวายก็ยังอยู่นะครับเอเลนก็ยังอยู่ถ้าเกิดว่ารีวายอ่ะไม่เจอพวก damage ธาตุน้ำเยอะๆอ่ะมันจะยืนได้ครับเห็นไหมริวตายไวมากเลยครับริวตายไวอาจจะเป็นเพราะบาวไฟเป็น damage สะสมกับรีวายที่เป็น damage หนักครับผมเหลือจะโดนบอสจระเข้ปิวกระเด็นครับผมเพราะว่าบอสจระเข้คือแบบ skill แม่นมากแล้วก็ damage แรงมากถ้าเป็น damage สะสมนะ โอเคครับเรียบร้อยเหลือจะโดนอามาเทเลสึผมก็ได้แต่อามาผมไม่ได้ใส่เกียร์โจมตีกายเลยนะใส่แค่ว่าค้อนรองเท้ากระเป๋าเกียร์ฟรีนะครับผม เรียบร้อยฮะอ่ะเบล บอสเคนะครับเดี๋ยวเอามาข้ามเอามาเทเลสึและการสลับเอเลนส่วนรีวายก็เอาไว้ฟันพวก damage พวกตัวบางๆกันแล้วกันนะครับโอเคมา รีวายไปมาเลยส่วนมากทีมผมเนี่ย MVP คือดาวิชีนะครับดาวิชีคือก๊อปดีมากขนาดเลเวล140นะ เบล รีวายยังอยู่ไหมเอเลนก็ยังอยู่นะครับรีวายก็ยังอยู่อุ้ยแต่ว่าโดนเจมมืด แปรธาตุเป็นหินว่ะไม่เป็นไรครับรีวายก็ยังอยู่นะรีวายยังอยู่เอเลนเจเกอร์ถึงไหนแล้วเอเลนเจเกอร์ไปฝังตัวกับเบลนะครับผมเห็นไหม <laughs> คือแบบป่วนมากป่วนจริงๆอ่ะโอเค ไปเลยครับผมโหดาวิชีผมก๊อปมาดีมากเลยอะขนาดดาวิชีใส่เกียร์ฟรีนะเนี่ยคือ OP มากครับรีวายเห็นไหมจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นธาตุเสมอนะครับรีวายเนี่ยจะฟันโดนอยู่ดีนะครับผมคือแบบมันฟัน damage ธาตุไฟแบบเสมอธาตุได้ดีมากๆครับมันแบบ skill แม่นมาก จริงๆนะเท่าที่ผมสังเกตมาเทพีอาทีน่ากับมายะนะครับมา เอารีวายไปฟันเทพีอาทีน่าอะไรกันนะครับผมเทพีอาทีน่าหรือเปล่าน่าจะใช่แหละมา เอเลนเกอร์ก็ข้ามครับผมข้ามไปเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวนะ รีวายผมตายเหรอเมื่อกี้โอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย อุ้ยนี่ไงเอเลนเกอร์ข้ามแล้วนะครับ โคนี่นะครับผมโคนี่โดนช็อตกันกับเอเลนเกอร์ฆ่า ไหนไหนไหนโอ้โหดันไวมากเลยเพราะว่าทีมเขาทีมศัตรูตัวบางนะครับผมโอเคน่าจะโดน item ได้ Let's go ครับผมรีวายตายไหมคือผมเป็นห่วงรีวายมากเลยนะครับคือมันเป็นสายว่องไวมันก็เลยเปราะบางแต่เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยตายนะเพราะว่าได้ buff heal เลือดจากอามาจาก มูนุริยาง ประมาณนั้นครับผมคือแบบมันมีตัว heal เลือด2ตัวเลยสำหรับทีมผมนะครับทีมนี้3ตัวเลยด้วยซ้ำเนี่ยมีดาวินชีมูนุริยางและก็อามานะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียว หมดขนนกแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมผมก็มาทดสอบนะทดสอบรีวายกับเอเลนบวก combo ตัดแร่เอามาเล่นด้วยกันนะครับมันจะเป็นยังไงก็ตามนี้เลยครับผมก็ผมได้เก็บกบ ultra เนี่ยครบ20ตัวแล้วนะครับเผลอๆเลยด้วยซ้ำเนี่ยประมาณ20ตัวพอดีเป๊ะเลยนะครับส่วนกับกบ hyper เนี่ยถ้าเก็บได้2ตัวก็จะมีอามา max นะ ซึ่งผมอาจจะปั้นสลี่ช็อตกันเหลือจะเป็นนาวิชีก็ได้หรืออาจจะเป็นม้ามืดอย่างเจสสิก้าเอเจนต์แดงก็ได้ครับ เอามาเป็นตัว buff อมตะตัวที่3นะครับผมเอ้ยใช่เอามาเป็นตัว buff อมตะอันที่3แต่ว่าแค่ผมมีเอเลนกับมูนุริยานก็เพียงพอนะก็อาจจะไม่ปั้นอันนี้มีโอกาสปั้นน้อยนะครับ แล้วก็หน้าไม้เนี่ยมีโอกาสปั้นสูงส่วนสลิจิตรกรนาวิชีเนี่ยก็เหมือนกันครับอาจจะมีโอกาสปั้นสูง แต่ทีมผมจะเน้นไปทางที่แบบป่วนๆอาจจะปั้นนาวิชีก็ได้นะครับใครจะไปรู้กันก็เดี๋ยวเอาไว้ในอนาคตดีกว่าอาจจะเก็บ ruby แล้วก็เผื่อมันเปิดได้ collabo เดือนหน้าก็ผมก็จะเก็บไว้นะเก็บไว้ตอน collabo เดือนหน้าเลยสลับกบเอาไว้ปั้นนะครับถ้าเกิดว่าผมได้ตัวใหม่ก็จะปั้น max ในทันทีแล้วก็เอามารีวิวแล้วก็จะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับผมอย่างเช่นคลิปนี้แหละที่รีวิวเอเลนเกอร์กับรีวายย้อนหลังนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับซาโยนาระบ๊ายบายครับผม